เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลก เขาแตกต่างจากคนอื่นๆ คำตอบอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ และมันก็เริ่มต้นขึ้นก่อนที่คนส่วนใหญ่จะลุกจากเตียงด้วยซ้ำครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญาเปลี่ยนชีวิตจากหนังสือ The ไฟว์ เอ เอ็ม Club ของคุณ Robin Sharma กันครับ ใช่เลยค่ะ ลองคิดตามดูสิคะว่าทำไมคนอย่างทิมคุก หรือผู้นำระดับโลกหลาย ๆ คนถึงยอมสละเวลานอนสบาย ๆ เพื่อตื่นมาในความมืดและความเงียบแบบนั้น ไม่ใช่ว่าพวกเขาชอบทรมานตัวเองหรอกนะคะ แต่เป็นเพราะพวกเขารู้ความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในชั่วโมงแรกของวัน ซึ่งเป็นความลับที่เรากำลังจะมาเปิดเผยให้ฟังกันวันนี้ค่ะ โอ้โห ภาพนี้คงจะคุ้นตาใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ เราอาจจะกำลังใช้ชีวิตเหมือนซอมบี้ดิจิตอลกันอยู่ คือตื่นมาปุ๊บ ก็โดนดึงเข้าไปในโลกของโซเชียลมีเดียกับอีเมลทันทีเลยครับ เรียกว่ายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย วันของเราก็ถูกคนอื่นควบคุมไปซะแล้ว นี่แหละครับ คือสภาวะของการใช้ชีวิตแบบเชิงรับ แทนที่จะเป็นเชิงรุกครับ แต่ถ้าเรามีวิธีที่จะเปลี่ยนจากความวุ่นวาย มาเป็นการควบคุมชีวิตตัวเองได้ล่ะคะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้เราตื่นเช้าขึ้นเพื่อทำงานให้หนักขึ้นนะคะ แต่เพื่อให้เราได้เป็นเจ้าของช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดของวัน หรือที่เขาเรียกว่าช่วงเวลาของแชมเปี้ยนนั่นเองค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ชั่วโมงแห่งชัยชนะหรือว่า Victory Hour คือในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยสมองของเราในช่วงเช้าตรู่จะอยู่ในสภาวะที่เหมาะกับการเรียนรู้และสร้างสรรค์มากที่สุดเลยนะครับ คลื่นสมองจะเปลี่ยนจากคลื่นเบต้าที่วุ่นวาย มาเป็นคลื่นอัลฟาที่ผ่อนคลาย ซึ่งเป็นเหมือนประตูสู่สภาวะ flow state ที่เหล่าอัจฉริยะกับศิลปินใช้สร้างผลงานชิ้นเอกกันเลยล่ะครับ แล้วเราจะใช้ชั่วโมงแห่งชัยชนะนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงล่ะคะ คุณ Robin Sharma เขาได้ให้พิมพ์เขียวที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือสูตร ยี่สิบทับยี่สิบทับยี่สิบ ที่เห็นอยู่นี่เลย ใช่เลยครับ สูตรนี้คือการแบ่ง หนึ่ง ชั่วโมงทองคำออกเป็น สาม ส่วนที่ทรงพลังมากๆครับ เริ่มต้นด้วยการปลุกร่างกายให้ตื่นด้วยการ move ยี่สิบ นาทีแรก เพื่อสร้างพลังงาน จากนั้นเข้าสู่ความสงบด้วยการ reflect อีก ยี่สิบ นาที เพื่อตั้งเข็มทิศชีวิตของเรา และปิดท้ายด้วยการลับคมความคิดด้วยการ grow อีก ยี่สิบ นาที ทั้ง สาม ส่วนนี้จะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างรากฐานของวันที่สมบูรณ์แบบของเราครับ แต่การตื่นเช้าเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริง ๆ เราต้องดูแลระบบปฏิบัติการภายในของเราทั้งหมด ที่คุณชามาเรียกว่า สี่ อาณาจักรภายในค่ะ จริงครับ เราทุกคนเคยได้ยินกันบ่อยๆว่า mindset คือทุกสิ่ง แต่สไลด์นี้กำลังบอกเราว่า นั่นเป็นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความจริงเท่านั้นเองครับ มันเหมือนกับการพยายามขับรถสปอร์ตที่มีล้อดีเยี่ยมแค่ล้อเดียว ต่อให้เครื่องจะแรงแค่ไหน ก็ไม่มีทางไปข้างหน้าได้อย่างเต็มศักยภาพแน่นอนครับ ลองจินตนาการถึงเสาหลักสี่ต้นที่ค้ำจุนความสำเร็จของเราดูนะคะ นั่นก็คือความคิดที่เฉียบคมหรือ mindset หัวใจที่เปี่ยมด้วยพลังบวกหรือ heart set ร่างกายที่แข็งแรงหรือ health set และจิตวิญญาณที่ยึดมั่นในเป้าหมายหรือ soul set ค่ะ ถ้ามีเสาต้นใดต้นหนึ่งอ่อนแอไป ทั้งโครงสร้างก็จะสั่นคลอนทันที ซึ่งกิจวัตร ยี่สิบ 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 ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อบำรุงทั้ง สี่ เสานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ฟังดูดีมากๆ แต่เราทุกคนรู้ดีว่ามันไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีแผนการติดตั้งนิสัยใหม่ที่เป็นระบบ เพื่อให้แน่ใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะอยู่กับเราไปตลอดครับ คำพูดนี้จริงมาก ๆ เลยครับ มันเหมือนกับการที่เราเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ หรือเริ่มออกกำลังกายครั้งแรกเลยครับ ช่วงแรกมันจะรู้สึกฝืนๆ ไม่สบายตัวเอาซะเลย แต่นั่นแหละครับ คือเสียงของความก้าวหน้าที่กำลังเกิดขึ้น ความเจ็บปวดในช่วงแรกคือสัญญาณของการเติบโตครับ และนี่คือแผนการเดินทาง หกสิบหก วันสู่ตัวตนใหม่ของเราครับ เราต้องผ่าน สาม ด่านนี้ไปให้ได้ คือทำลายของเก่าที่คอยฉุดรั้งเราไว้ ติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่ที่ทรงพลังขึ้น และสุดท้ายคือบูรณาการมันเข้ากับชีวิตจนกลายเป็นเรื่องธรรมชาติไปเลยครับ ความพยายาม หกสิบหก วันนี้คือการลงทุนเพื่อยกระดับชีวิตของเราไปตลอดกาลเลยนะครับ เมื่อเรามีรากฐานยามเช้าที่มั่นคงแล้วนะคะ คราวนี้ก็ได้เวลาต่อยอดไปสู่ความเป็นเลิศในสิ่งที่เราทำ โดยกลยุทธ์ขั้นสูงที่จะเปลี่ยนเกมการทำงานของเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ กฎนี้เรียบง่ายแต่เปลี่ยนเกมได้จริง ๆ ครับ คือเลิกเช็คอีเมล เลิกไถโซเชียลมีเดีย แล้วทุ่มเทพลังงานที่ดีที่สุดของวัน ในช่วง เก้าสิบ นาทีแรก ไปกับงานที่สำคัญที่สุดแค่งานเดียวเท่านั้น ลองนึกภาพผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นถ้าเราทำแบบนี้ได้ทุกๆวันสิครับ โอ้โหเลยนะ ในยุคที่ทุกคนเชิดชูการทำงานหนักตลอดเวลา สไลด์นี้คือการท้าทายความคิดนั้นเลยค่ะ คนที่เก่งระดับโลกไม่ได้ทำงานหนักกว่าคนอื่น แต่พวกเขาพักผ่อนได้ดีกว่าค่ะ การพักผ่อนไม่ใช่ศัตรูของผลงาน แต่เป็นพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดที่จะทำให้ช่วงเวลาทำงานของเรามีคุณภาพสูงสุดค่ะ แล้วคำถามคือจะตื่นตีห้าอย่างมีพลังได้ยังไง ถ้านอนไม่พอ คำตอบก็คือทำไม่ได้ครับ การที่เราจะเป็นเจ้าของยามเช้าได้ เราต้องเป็นเจ้าของยามค่ำคืนของเราให้ได้ก่อน การนอนที่มีคุณภาพคือรากฐานของทุกสิ่งที่เราพูดถึงในวันนี้เลยครับ เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามจริงๆครับ นี่คือหัวใจของปรัชญานี่แหละค่ะ การควบคุมชั่วโมงแรกของวัน ไม่ใช่แค่การจัดการเวลานะคะ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพ และเป็นผู้กำหนดทิศทางชีวิตของตัวเอง เพื่อยกระดับชีวิตในทุกๆ มิติค่ะ คำถามจึงไม่ใช่ว่า เราจะทำได้หรือไม่ แต่คือเราจะเลือกทำเมื่อไหร่มากกว่าครับ พรุ่งนี้เช้า โลกอาจจะยังคงหลับไหล แต่โอกาสในการสร้างสรรค์ชีวิตในฝันได้ตื่นขึ้นแล้ว เราจะคว้ามันไว้ไหมครับ ชั่วโมงแห่งชัยชนะครั้งแรกกำลังรออยู่นะครับ